ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจให้กำลังใจ พิธาลิ้มเจริญรัตน์หลังลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกล เชื่อพิธาเข้มแข็งไม่มีปัญหาพรรคเรามีคนเก่งเยอะแยะ สืบเนื่องจากกรณีช่วงเช้าของวันที่ 15 กันยายน 66 ที่ผ่านมาหลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล และได้ให้เหตุผลถึงการลาออกว่าตอนนี้ตนเองถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุติหน้าที่ผู้แทนราษฎรชั่วคราว จึงทำให้ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งต่อไปได้ในตอนนี้ เพราะพรรคก้าวไกลนั้นต้องมีผู้นำที่ทำงานในสภาอีกทั้งยังต้องมีผู้นำฝ่ายค้าน ตนเองจึงเปิดโอกาสให้เพื่อนๆในพรรคที่มีศักยภาพขึ้นมาแทน ล่าสุดในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้นทางด้าน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ที่เคยเป็นผู้ส่งต่อไม้ให้นายพิธามาแล้วในตอนที่ตนเองถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ก็ได้ให้กำลังใจ นายพิธาในตอนนี้เช่นกัน โดยนายธนาธรนั้นกล่าวว่า พิธาตอบแล้วใครควรขึ้นนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคก้าวไกลคนต่อไป ด่วน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกล ไอติมก้าวไกลตอกหน้านายกเศรษฐาแค่กอ เปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหว เชื่อว่าคุณพิธาเข้มแข็งตนให้กำลังใจคุณพิธา เมื่อถามว่ามองคุณสมบัติหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ต้องเป็นอย่างไร นายธนาธรกล่าวว่า เชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีบุคลากรที่มีคุณภาพเยอะแยะ ใครเป็นหัวหน้าพรรคก็จะทำพรรคก้าวไกลตามแนวทางที่สืบสานกันมา ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลอย่างมั่นคง เรื่องบุคลากรที่จะดำรงตำแหน่ง ผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะพรรคก้าวไกลมีคนที่มีคุณภาพเยอะแยะไปหมดเลย เมื่อถามว่าผู้สนับสนุนหลายคนรู้สึกเสียขวัญที่นายพิธาต้องลาออกนายธนาธรตอบว่าอย่าเสียกำลังใจ เดินหน้าด้วยกันต่อไปอนาคตใหม่ก้าวไกลจะเป็นยังไงต่อไม่สำคัญ ขอให้เรายึดมั่นในอุดมการณ์ประชาธิปไตย แล้วร่วมผลักดันสร้างประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยต่อไปไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง เรื่องนี้ใหญ่กว่าเรื่องบุคคลเป็นเรื่องของอนาคตของประเทศไทย เรื่องนี้ใหญ่กว่าคนใหญ่กว่าพรรคไปแล้ว เป็นเรื่องวาระที่จำเป็นของประเทศไทยที่จะต้องผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย นายธนาธรกล่าว